ท่านผู้ชม โบราณ เขากล่าวไว้ว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ใช่หรือไม่ <laughs> น่าจะใช่ท่านผู้ชม นะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ขนเขาก็หลากสีจริงๆ นี่คือไก่สวยงามท่านผู้ชม เจ้าหงอนพญานาค สีสดใส สีเบญจรงค์ 5 สี เต็มที่แล้วเขาเต็มที่ท่านผู้ชมก็เลย ให้ท่านผู้ชมได้ชมความงดงาม ของไก่ เจ้าหงอนนาคราช สีเบญจรงค์ เจ้าขาว <laughs> เจ้าขาวตาเดียวงาเดียวท่านผู้ชม ด้วย เฮ้ย หงอนทำไมตกไม่รู้ แต่สีขาวของเขานะครับ ขาวจูนพูนขาวจานพานโอ้ <laughs> ไก่สวยงาม จริงจริง จริงจริง ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ไปแล้ว เจ้ารูปหล่อ เจ้ารูปหล่อเจ้าสวยงาม ครับ ใครเครียด มาสู่อิริยาบถหนึ่ง กับสัตว์สวยงาม ไก่สวยงามนะครับ ไก่โตไก่ตั้ง เจ้าหงอนพญานาคท่านผู้ชม